ต่อไปจะเป็นประวัติการสร้างบารมีของท่านประธานพระป่าในวันนี้นะจ๊ะ กัลยาณมิตรสิริการหลี่ นามสกุลเดิมธนปุระ คู่สมรสนะจ๊ะ คือมิสเตอร์หลี่ตงเสียน เป็นคนไต้หวัน แต่งงานมาแล้ว16 ปีไม่มีบุตรจ้ะ เกิดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม บิดาเป็นคนไทยเกิดเมืองไทยเชื้อสายจีน มารดาเกิดที่ อินโดนีเซีย เชื้อสายจีน ครอบครัวไปโตที่สิงคโปร์จ้ะ จึงบรรพบุรุษของหลวงพี่ก็ มาจากสิงคโปร์นะ <laughs> ความสามารถด้านภาษาไทย ภาษาจีนกลาง เป็นภาษาที่พูดได้ก่อนภาษาไทย เพราะไปอยู่กับคุณยายที่สิงคโปร์ตอนเด็ก และครอบครัวคุณแม่คุยภาษาจีนกลาง แต่อ่านเขียนไม่เก่ง กำลังศึกษาอยู่ ภาษาอังกฤษพูดอ่านเขียนดีมาก เพราะใช้ในการทำงานตลอดตั้งแต่จบ ไม่เคยทำงานบริษัทคนไทยเลย มีทั้งเจ้านายและตอนหลังลูกน้องส่วนใหญ่เป็นต่างชาติ การศึกษาปริญญาตรีคณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาระบบการจัดการ ปริญญาโทใบที่หนึ่ง <laughs> มีหลายใบ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT จบสาขา MIS Management Information System เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปริญญาโทใบที่สอง EMBA จ้ะ Executive MBA นะสศิลป์จุฬาลงกรณ์ร่วมกับ Northwestern University Kellogg เลยจ้ะ ได้ไปเรียนที่ชิคาโกเป็นเวลา1 เทอม เคยไปเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษหลายครั้งตลอด ตอนอยู่มัธยมศึกษา <laughs> การทำงาน โอ้โห <laughs> อะไรแล้วเนี่ย Regional ใช่ไหมจ๊ะ Regional Southeast Asia Sales Manager ถูกไหมเนี่ย Telecom Power Supply Data Electronic Thailand PLC. Managing Director Electronic Arts Thailand EA Deputy Sales Manager NEC Thailand อะไรนะเจ๊ IT Solution Department Under NEC Singapore อ่านถูกไหมจ๊ะ <laughs> Sales Manager CET Thailand ที่ปรึกษาการวางระบบและภาษีด้านบัญชี Anderson Consulting พี่ภาษาอังกฤษยังไม่คล่องเนาะ ถูกมั่งผิดมั่งให้อภัยนะจ๊ะ <laughs> ปัจจุบัน ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เพราะมีพื้นฐานจากธุรกิจที่บ้าน มี2บริษัทด้วยกันคือ iHouse Development Co Ltd ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ โดยการซื้อทรัพย์เก่าปรับปรุงแล้วขายทำกำไร iHouse Holding Co Ltd บริษัทเอเจนต์ ขายอสังหาริมทรัพย์มือสองโดยมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ <laughs> เป้าหมายในการสร้างบารมี เข้าวัดมาในปี 2013 เนื่องจากการนั่งสมาธิที่บ้าน เป็นการนั่งครั้งที่4ในชีวิต แล้วเห็นองค์พระในตัว แต่องค์พระยังไม่ใสมาก และทำให้ตอนนั้นรู้สึกถึงความสุขที่สุดในชีวิตที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จึงอยากเอาความสุขนี้ไปให้กับคนทั้งโลก นี่หัวใจพระโพธิสัตว์เลยนะจ๊ะเนี่ย โดยเฉพาะคนจีน ทั้งคนจีนในเมืองจีนและคนจีนนอกเมืองจีน <laughs> เพราะมีเชื้อสายจีนและรู้สึกคนจีนส่วนใหญ่ ไม่ว่ารวยหรือจนก็ทุกข์มาก ใช่จ้ะ ก็ไม่ใช่เฉพาะคนจีนหรอกทุกคนแหละนะจ๊ะ ก็ คนจนก็ทุกข์แบบคนจนนะคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวย สรุปก็คือทุกข์นะจ๊ะ และพอเข้าถึงความตั้งใจ และเพราะเข้าใจถึงความตั้งใจของหลวงพ่อจากที่ได้เห็นองค์พระแล้วมีความสุขจึงอยากถวายปัจจัย ให้ได้ถึง100 ล้านหรือมากกว่านี้ภายในชาตินี้ ขอให้สมปรารถนานะจ๊ะ อยากสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้ชาวต่างชาติมานั่งสมาธิ ให้เข้าถึงธรรมให้ได้มากที่สุด อยากออกแบบให้สวยสงบสะอาดน่าพักและใกล้วัด เพราะได้มีโอกาสต้อนรับชาวต่างชาติตลอดที่ช่วยงานเผยแผ่ แล้วรู้สึกว่าหลายคนที่มาแล้วไม่มีที่พักหรือที่ปฏิบัติธรรมที่เหมาะสม ให้สมปรารถนาเลยนะจ๊ะ บุญที่ปลื้ม บุญทำกิจกรรมที่ปลื้มที่สุดคือ การไปช่วยงาน Light of Peace ครั้งที่1ในปี 2013 เพราะเพิ่งเข้าวัดได้แค่2 เดือนกว่า บูชาเข้าพระไปแค่2 ครั้ง ตอนครั้งที่2นั่งหน้ารัตนบัลลังก์ แล้วขอหลวงปู่ให้ได้ทำงานเผยแผ่ตอนนั้นมีเพื่อนในวัดแค่5 คน คือเพื่อนที่เข้าวัดมา20 กว่าปีเคยชวนมาวัดตอนอยู่มหาวิทยาลัย และบอกเขาว่าอยากมาวัดแล้วมีพี่ท่านหนึ่งในกลุ่มไลน์ส่งมาว่า ทีมฟิลิปปินส์หาคนช่วยที่ได้ภาษาอังกฤษคุยโทรศัพท์กับเพชรหนูและน้องที่เช็คภาษาอังกฤษเสร็จแล้วก็จองตั๋วคืนนั้นเลย ไปคนเดียว แล้วก็ได้ร่วมทำงานมากมายจำได้ว่า ตอนหลังเพชรหนูมารู้ทีหลังว่าเข้าวัดแค่2 เดือน เขาบอกว่า ถ้ารู้แต่แรกจะไม่ให้มา <laughs> ปลื้มที่สุดค่ะ บุญถวายปัจจัยที่ปลื้มที่สุดคือบุญกฐินปี 2020 เพราะเป็นปีที่เกิดโควิด -19 วิกฤตไปทั่วโลก ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยากไปหมด แต่ก็ปรารถนาถวายสุดชีวิต เพราะรู้ว่าวัดต้องใช้เงิน แล้วทำให้วันทอดพระป่าธรรมชัย เป็นวันที่ปลื้มที่สุดในชีวิตร้องไห้เกือบตลอดทั้งวันเพราะ ปลื้มมาก นอกจากนี้ยังสวดธรรมจักรให้ได้อย่างน้อย3รอบต่อวัน ปกติเฉลี่ย 5-6 รอบ <laughs> เดินเวียนพระทักษิณอาทิตย์ อย่างน้อยละ2วัน ครั้งละ3รอบ โหดีจัง <laughs> ระหว่างเดินก็ทำสมาธิ นึกถึงหลวงปู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดการเดิน เมื่อก่อนจะเดินขออภัยเมื่อก่อนจะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงทุกวันเป็นเวลาเกือบ3ปีกว่าแล้ว ทำให้การนั่งสมาธิพัฒนาการไปมาก อยากนิ่งตอนไหนก็นิ่งได้ทันที โอ้ดีจัง ไม่ว่ารอบตัวจะเต็มไปด้วยเสียงต่างๆเช่นในห้างที่เสียงดังก็นั่งได้ ปัจจุบันจะนั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อย2ชั่วโมง ไม่ได้ต่อเนื่องอาจจะเป็น 2-3 ช่วง นอกจากนี้จะนึกถึงหลวงปู่เป็นช่วงๆตลอดทั้งวัน โอ้ดีมากเลยจ้ะ แล้วก็ยังมีบุญอีกมากมายที่ทำทุกเดือนเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัย ถวายภัตตาหารและที่ชอบที่สุด ยังคงเป็นงานเผยแผ่ และดีใจมาก ที่ได้ไปเป็นล่ามให้หลวงพี่บุรินทร์ที่เซี่ยงไฮ้ประมาณปี 2015 ดีจังเลยจ้ะ เป็นหัวใจพระโพธิสัตว์ จริงๆเลยจ้ะเพราะ มีแต่ความคิดของการเป็นผู้ให้จ้ะ